กศน.ตำบลภูห่าน ตั้งอยู่ที่ 71 หมู่ 6 ตำบลภูห่าน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น โดยมีนางกัญญาสมคำ ผู้อำนวยการการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสีชมพู เป็นผู้บริหาร มีนางสาวศิวลัยพลขอนแก่น ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอสีชมพู เป็นผู้นิเทศติดตามงาน และมีนายวงศิริสิริวงศ์เป็นครูกศน.ประจำตำบล ข้อมูลการดำเนินงาน กศน.ตำบลภูห่าน เป็นหน่วยงานในสังกัดกศน.อำเภอสีชมพู มีฐานะเป็นหน่วยจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชน และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ของชุมชนตำบลภูห่าน โดยมีบทบาทและกิจกรรมของกศน.ตำบล ดังนี้ บทบาทหน้าที่ของกศน.ตำบล และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง กศน.ตำบลมีบทบาทสำคัญในการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชน และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยมีหัวหน้ากศน.ตำบล เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อน และมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำหน้าที่ส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงานกศน.ตำบล จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ในส่วนข้อมูลพื้นฐาน กศน.ตำบลภูห่าน มีการจัดทำข้อมูลการทำงาน พร้อมทั้งยังมีระบบไฟฟ้า น้ำประปา อินเทอร์เน็ต อุปกรณ์การเรียน สื่อการเรียน โต๊ะ เก้าอี้ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับผู้เรียนอย่างครบครัน การศึกษาขั้นพื้นฐาน การดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานในการจัดกิจกรรม โครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงานสถานศึกษา ที่ครูกศน.ตำบลเป็นผู้รับผิดชอบ มีการบันทึกข้อมูลการดำเนินงาน และงบประมาณในการดำเนินงานโครงการ กิจกรรมตามคำรับรองการปฏิบัติราชการ ผ่านระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ DMIS ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการเรียนแบบพบกลุ่มประจำทุกสัปดาห์ และมีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน กศน.ตำบลภูห่าน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด ครูกศน.ตำบล1คนต่อนักศึกษาไม่น้อยกว่า 40 คน โดยกศน.ตำบลภูห่าน มีจำนวนนักศึกษารวม 50 คน โดยแบ่งเป็นระดับประถมศึกษา 17 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 15 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 18 คน ข้อมูลของผู้เข้าสอบปลายภาคและสอบ NNET จำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะจบการศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ได้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET มีจำนวนทั้งสิ้น 4 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 100% จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับวิชาใดวิชาหนึ่ง ในภาคเรียนปัจจุบัน เทียบกับจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ได้เข้ารับการทดสอบปลายภาคจำนวนทั้งหมดคิดเป็นร้อยละ 78.95% การจัดการศึกษาพัฒนาทักษะอาชีพตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ด้านการจัดการศึกษาพัฒนาอาชีพของกศน.ตำบลภูห่าน มีการจัดทักษะอาชีพที่เหมาะสมกับบริบทของชุมชน ครบตามการจัดสรรเป้าหมายงบประมาณที่กำหนดจากสำนักงานกศน.จังหวัด ผลที่ได้รับ ประชาชนที่อบรมจนจบหลักสูตรอาชีพ สามารถนำความรู้ ความเข้าใจ และทักษะไปประกอบอาชีพ หรือทำงานเพื่อสร้างรายได้สำหรับตัวเองและครอบครัวให้มีความมั่นคงต่อไป ซึ่งจะทำให้ผู้ฝึกอบรมสามารถนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้ ผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ด้านการจัดการศึกษาพัฒนาทักษะชีวิต สามารถดำเนินการและกำหนดโครงการที่สอดคล้องกับสถานการณ์ ซึ่งจะทำให้ประชาชนสามารถนำความรู้ไปเป็นทักษะในการดำเนินชีวิตได้ ผลที่ได้รับ การจัดกระบวนการเรียนรู้มีความสอดคล้องตามวัตถุประสงค์ของโครงการอบรมให้ความรู้ และการป้องกันโรคติดต่อที่มากับฤดูหนาว เกิดความตระหนัก และเห็นความสำคัญของสถานการณ์โรคระบาดในปัจจุบันเป็นอย่างดี ด้านการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดโครงการที่เหมาะสมกับบริบทชุมชน ซึ่งจะทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการดำรงชีวิตได้จริง ผลลัพธ์ที่ได้ผู้เข้าร่วมโครงการเกิดทักษะมีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม วิทยากรได้ถ่ายทอดประสบการณ์จากการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ตามหลัก3ห่วง2เงื่อนไข และความเป็นเหตุเป็นผลของโครงการโคกหนองนาโมเดล การศึกษาตามอัธยาศัยจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงานกิจกรรม โครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงาน สถานศึกษาที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบ โดยให้สำนักงานกศน.จังหวัดร่วมกับกศน.อำเภอ เป็นผู้กำหนดเป้าหมายตามแผนให้ครูกศน.ตำบลแต่ละคนนำไปประยุกต์ใช้จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย กศน.ตำบลภูห่านได้รับมอบหมายภารกิจให้เป็นครูแกนนำดิจิทัลระดับอำเภอ หรือครูขอ ได้เข้าร่วมอบรมที่กศน.จังหวัดขอนแก่น ระยะเวลา 2 วัน 1 คืน และร่วมเป็นวิทยากรในการอบรมครูแกนนำดิจิทัลระดับตำบล หรือครูคอ เพื่อพัฒนาต่อยอดในการนำไปใช้สอนให้กับประชาชนในพื้นที่ กศน.ตำบลภูห่านได้รับมอบหมายให้เป็นวิทยากรค่ายวิชาการติวสอบปลายภาคในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับม.ต้น โดยได้นำเอาข้อสอบปลายภาคของเทอมที่แล้ว มาบอกวิธีคิดและเทคนิคต่างๆ ให้กับผู้เข้ารับการติวสอบในครั้งนี้ด้วย กศน.ตำบลภูห่านได้รับมอบหมายให้เป็นผู้จัดทำรวบรวมสื่อการสอนออนไลน์ของกศน.อำเภอสีชมพู โดยจัดทำสื่อในรูปแบบของ YouTube เพื่อใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ของนักศึกษากศน.ที่ไม่ได้เข้าพบกลุ่ม อีกทั้งยังรับหน้าที่ทำวิดีทัศน์นำเสนอผลงานในโอกาสต่างๆ